สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถตีดินนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะฮะ เหลืออีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะ วันนี้ผมพอดีผมจะไปสามเหลี่ยมทองคำ ผมขับรถมากลางนา ผมก็เห็นรถตีดินนะฮะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่เชียงรายมีมาแล้ว 6 ปีนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นมาเชียงรายนานแล้วนะครับ ปรากฏว่าที่นี่มีรถตีดินแล้วนะครับ โดยทีมงานจากอำเภอแม่จันนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยเริ่มพัฒนานะฮะ เริ่มพัฒนาจากที่มีรถไถเดินตามนะฮะ แล้วก็มามีรถคูโบต้า รถคูโบต้าบริเวณนี้ผมถามเจ้าของนาแล้วนะฮะ บอกว่าเป็นนาหล่มนะฮะ รถไถสีส้มเนี่ยลงไปติดนะฮะ ติด ต้องเปลี่ยนนะฮะ ต้องเปลี่ยนมาเป็นรถล้อแท็กหรือรถตีดินนะ อยู่ทางด้านโน้นนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะว่ารถตีดินที่จังหวัดเชียงรายนะเขาทำงานกันอย่างไร แล้วก็สนนราคาที่เขามาตีดินที่เนี่ยไร่ละเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเตรียมพร้อมเลยเห็นไหม นี่รองเท้าบูทผม <laughs> เตรียมพร้อมเพราะว่าผมจะลุย เพราะว่าผมจะลุยนะ ลุย เดี๋ยวผมจะเดินลุยไปกลางนา เดี๋ยวผมจะไปสอบถามดูคันโน้นกับคันนี้นะ แล้วก็มีรถตีดินอยู่สองคันนะฮะ โดยทีมงานเดียวกัน แล้วก็จะมีรถลูบเทือกนะฮะ รถลูบให้มันเรียบนะฮะ นี่คือไร่ละ 900 นะครับ ผมสอบถามดูแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม เดินไปชมกันใกล้ๆเลย
One, two, three, come on!
อีกหนึ่งร่องนะครับ คิดว่าน่าจะรอบเดียวน่าจะหมดแล้วนะฮะ อันนี้ใช้กวาดรองนะครับท่านผู้ชม ใช้กวาดรองให้ พื้นนาเรียบนะฮะหลังจากนั้นก็จะหมักไว้ประมาณ 2-3 วัน แล้วก็จะมาปล่อยน้ำทิ้งนะฮะ อันนี้ยืนสองคนได้ก่อ ยืนสองคนได้ก่อ ยืนด้วยกันหนึ่งครับ เดี๋ยวจะถ่ายครับ กันนี้ไว้สำหรับตีเทือกกันลุงตา ลุงเนาะ
ครับ
เอาไว้ลูบให้มันเรียบ นี่เป็นทีมเดียวกันเลย
ครับผม
มีสามคัน
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องครับ โอ้โห เครื่อง ZT 140 เป็นตัด โอ้ โค้งตานกพร้อมนะ โอ้ สุดยอดเลย เอามันใส่เกียร์ 3 รีบวิ่งเลยไม่ได้กะ
ครับ ได้ครับ
บ่แม่นมาตันมันเนาะ
มันกดดินหมดแล้วครับ
อันกะ อ๋อ ไอ้รถตีเทือกครับท่านผู้ชม เป็นรถ NC 141 นะครับ นี่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ มีสี่เกียร์ สามเกียร์เดินหน้า แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะ เครื่องก็เป็นเครื่อง ZT 140 พลัสเลย วันนี้ ตอนนี้ผมอยู่เนี่ย ผมยืนอยู่ นี่เขาฮ้องหยังครับ นี่เขาฮ้องหยัง แมงหยัง ตัวหยัง
อีเหินเหรอ
อีเหิน นี่ผมยืนอยู่บนอีเหินนะ ผมจะลองเหินไปกับอีเหินไปสักรอบหนึ่งนะ วันนี้ลงทุนนะ ใส่รองเท้าบูทอยู่กลางนาแล้ว เต็มเปื้อนหมดแล้ว อันนี้สัมภาษณ์หน้อยหนึ่ง อันนี้เฮามาจับนี่เป็นรถเฮาเองหรือว่าเป็นรถของเถ้าแก่หรือว่าเป็นรถของทีมงาน
รถของทีมงานเหรอ
อ๋อ ทีมงาน แต่เขาจ้างเฮามาจับ ได้วันเท่าไหร่ครับ
วัน 500 ครับ
วัน 500 ครับ โอ้ หมดค่ำก็ถึงไหนกี่โมง เอาจนแล้วเลย
เอาจนแล้วครับ
ถ้าว่าแล้วเร็วก็เสร็จเร็ว
ครับ
ถ้าว่าแล้วค่ำก็ว่ากันไป ครับ แมลงโจดแหมมาค่ำ <laughs> อันนี้ยังบ่แล้วแต่ละกะ กำลังเก็บมุมเนาะ อ๋อ เก็บมุมนี่ก็แล้วแล้วเนาะ 28 ไร่ โอ้ นึกว่าเฮาเหมาเป็นไร่บ่ใจ้เนาะ เอาเป็นวัน เป็นทีมงานเนาะ
ครับ
เอาแล้วนะ บ่แห้งแล้วกะ ตานก อ๋อ โอ้ เอาไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 คุณผู้ชม <laughs> โอ้โห อ๋อ นี่ฮะ ไปก็กัน ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ทักทายไปสัมภาษณ์เจ้าของทีมงานรถเขาฮ้องรถหยังครับ รถตีดินเนาะ เป็นทีมงานรถตีดินนะครับ ขออนุญาตครับ จื้อหยังครับ
จื้อพ่อเสริฐครับ
ฮ้องว่าหนานประเสริฐก็แล้วกั๋นเนาะ
พ่อประเสริฐ
ฮ้องพ่อเนาะครับ ขออนุญาต ฮ้องพ่อประเสริฐครับ พ่อประเสริฐครับ รถในทีมงานของพ่อประเสริฐนี่เป๋นรถตี๋ดินนี่ล้วนๆ มีกี่คันครับในทีมงาน
ในทีมงานของผมนี่มีสองคันครับ
มีสองคัน
ครับ
แล้วสองคันนี่คือว่าเฮาฮับจ้าง สนนราคาเนี่ย เป๋นไฮ่หรือว่าเป๋นจะใดฮะ
เป๋นไร่ครับ ไร่ละ 900 บาทครับ
ไร่ละ 900 บาท ขั้นตอนนี่มีอะหยังใดฮะ
ขั้นตอนก็
ขั้นตอนแรกหลังจากที่เขาทำนาเสร็จ
ขั้นแรกก็ปั่นทิ้งก่อนครับ
ปั่นทิ้งไว้ก่อน
ครับ
ตี้ว่ามันเป๋นต้นข้าว ต้นข้าวตี้ว่าเขาดูดข้าวไปแล้วนะ
ครับ
แล้วเขาปล่อยน้ำใส่ แล้วก็เขาจะปั่นทิ้งไว้
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณเมินก่อครับ
ประมาณ 10 วัน 15 วัน
10 วันนี่ ปั่น 10 วันนี่ ข้าวมันเน่า มันต๋าย
ครับ
แล้วเขามาปั่นเริ่มอีกทีนึ่งรอบสอง
ครับ เข้ามาทำสำเร็จเลยครับ มา
อ๋อ นั่นคือสองรอบ
ครับผม
แล้วก็มีครับ ผมหันไอ้คันน้อยๆ นี่ คันน้อยนี่ทำหยัง
คันนี้ลูบครับ
อ๋อ เอามาลูบเวลาตี้เขาปั่นเสร็จแล้ว
ลูบ
เราเอามาลูบหื้อดินมันเรียบ หลังจากตี้ว่าเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนนี่คือ 900 ของเขา
ครับผม
แล้วทีนี้เจ้าของนาก็คือเขาจะปล่อยน้ำทิ้งไว้เมินก่อ
ปล่อยน้ำไว้ก็ประมาณสัก ตี้จะหว่านก็ประมาณสัก 2 วันนะครับ
2-3 วันเนาะ แล้วก็เขาจะปล่อยน้ำทิ้งไว้ 2-3 วัน แล้วก็จะปล่อยก๋างน้ำออก
ครับ
แล้วก็มาหว่านตี๋เทือก มาชักฮ่อง แล้วก็หว่านข้าวเลย
ครับผม
อ๋อ เนี่ยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือขั้นตอนของการทำนาของเกษตรกรในอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ถือว่าเป็นการทำนายุคใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะ ต้องบอกว่ายุคใหม่นะครับ เพราะว่าการตีดิน ใช้รถตีดินนะฮะ ไม่ต้องใช้รถไถเลยนะฮะท่านผู้ชม ใช้ตีอย่างเดียว ไม่ต้องไถให้เสียเวลา โอเคนะครับ ก็คงจะฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะ กับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ทางจังหวัดเชียงรายนะครับเห็นรูปแบบการทำงานแล้วมันสะดวกมันรวดเร็วดีอยากจะแนะนำติดต่อพ่อประเสริฐ ไปปั่นนาให้นะฮะก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อประเสริฐได้เลยครับ
084 172 4675 ครับ
0841724675 นะครับแล้วผมจะลงหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน้าคลิปหน้าจออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับการนำเสนอ คลิปนี้ของพรรธน์พลคนรากหญ้าครับก็คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจกับเกษตรกรหลายๆคนหลายๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะนี่แหละนะครับคือเกี่ยวกับการเกษตรกรนะพรรธน์พลจะพยายามหาสิ่งดีๆหาสิ่งแปลกๆถึงแม้ว่าจะ รถตีดินแบบนี้นะฮะเกษตรกร อาจจะเข้าไม่ถึงเข้าถึงยากมากนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเอาเป็นว่าเอามาดูเพื่อเป็น แรงบันดาลใจก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะ ถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วถ้าเห็นสิ่งที่ผมนำเสนอไปถูกอกถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พรรธน์พลมีกำลังใจนะฮะมีกำลังใจดีๆที่จะนำเสนอไปหลายๆพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตกนะฮะถ้ามีผู้ติดตามที่ให้กำลังใจตลอดพรรธน์พลก็จะนำสิ่งดีๆสิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆมานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันในทางช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ